วันรถวันนี้นะคะเปิดช่วงมาพร้อมกับนางเอกของเราค่ะแมงดาทะเลนะคะพูดถึงแมงดาทะเลหลายคนคงนึกถึงเมนูอย่างยำไข่แมงดาที่บอกโอ้โหบางคนบอกรสเด็ดเหลือเกินนะคะถ้ามาถิ่นทะเลแล้วเนี่ยก็ต้องลิ้มรสกันแต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาลิ้มรสนะคะของหวานโบราณโบราณจริงๆค่ะ ไข่แมงดาทะเลเชื่อมค่ะบอกว่าเอ๊ะไข่แมงดานํามาเชื่อมทําเป็นของหวานได้ยังไงนะคะจริงๆแล้วอย่างในวรรณกรรม4ี่แผ่นดินก็เคยพูดถึงว่าแม่พลอยนั้นไปเห็นสํำรับของคุณแม่ค่ะแล้วก็บอกอุ้ยไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะแปลกใจด้วยเหมือนกันวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูค่ะว่าไข่แมงดาทะเลนั้นเอามาเชื่อมทํำยังไงนะคะที่ว่าหากินงยากทุกวันนี้นะคะแต่ยังมีให้เราได้ริมรถกันนะคะที่บางตะบูนแห่งนี้นี่แหละคะ่ะแล้วก็แมงดาทะเลเนี่ยก็เหมือนกัน นะสัมผัสรสครั้งแรกแม่พลอยก็ว่าหวานจับจิตขนมหวานแปลกตาไข่แมงดาทะเลเชื่อมหรือไข่แมงดาทะเลฉาบหนึ่งในเมนูรสเลิศชาววังตำนานอาหารเล่าผ่านวรรณกรรมสี่แผ่นดินทุกวันนี้น้อยคนที่จะรู้จักแม้วันนี้จะไม่แพร่หลายอย่างในอดีตหากสำหรับคนชายฝั่งบางตะบูนเมนูไข่แมงดาทะเลเชื่อมอยังเป็นของหวานคู่บ้านที่คุ้นเคยตั้งแต่บรรพบุรุษ ความสมบูรณ์ของอ่าวไทยทําให้ทุกครั้งที่ออกเรือมักได้แมงดาทะเลติดไม้ติดมือกลับบ้านเสมอชาวบ้านใช้แมงดาตัวเมียล,ลวกจอกกระดองคว้านเอาไข่ออกล้างน้ําให้สะอาดเคี่ยวกับน้ําตาลมะพร้าวน้าเปล่าแบวแซ่และมะพร้าวห้าวขูดความยากอยู่ที่ขั้นตอนเคี่ยวที่ต้องใช้ไฟอ่อนก็ให้วัตถุดิบค่อยๆสุกนวดเป็นเนื้อเดียวกลายเป็นสีน้ำตาลเหลืองอมพันธ์ วันนี้ไม่เพียงเป็นอาหารกินเล่นของคนชุมชนริมชายฝั่งยังเป็นของฝากให้ผู้มาเยือนได้ลิ้มรสและรู้จักขนมไทยโบราณตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นยา่าอาจนานกว่านั้นด้วยเป็นขนมพื้นถิ่นของทย่ี่อะไรเงี้ยค่ะแต่เดิมทีอ่พวกแมงดาเนี่ยมันหาได้ง่ายมันติดตามอวนตามอะไรเงี้ยมาเขาก็มีการประยุกต์ทำขนมทำอาหารอะไรเงี้ยจนสุดท้ายก็มาเป็นอันนี้แหละขนมไข่แมงดา มันมันมีความหนึบกรอบอะไรเงี้ยคือเขาเคี้ยวมันมันเป็นอาหารพื้นบ้านอะไรเงี้ยค่ะเขาถามเขาถามแล้วก็บอกเอ้ยไม่เคยกินเอ้ไม่เคยกินแต่พอก็ซื้อไปกินแล้วบอกอื้ออร่อยดีคือว่าเขาไม่เคยทําแบบว่าไข่มังดาเอามาเชื่อมเคยแต่ว่าเอาไปยําอะไรแบบนี้ไงพอมาเชื่อมนานๆเจอทีนก็ไม่เคยเห็นไม่เคยกินอะไรฟาร์มมันจ้ะฟาร์มมันแล้วก็มันก็จะกรอบอะไรแบบนี้ไข่มันก็จะกรอบมังดมะพร้ามันก็ทําให้หอมให้อร่อยมันแบบ เชื่อกันว่าของกินชาวบ้านอย่างไข่แมงดาทะเลเชื่อมกลายเป็นสำรับในรั้ววังครั้งพระราชชายาเจ้าดารารัศมีไปพบและได้สวยเมนูนี้ในชุมชนชายฝั่งทะเลก่อนนำกลับมาปรุงจนแพร่หลายเป็นสำรับชาววังความอร่อยไม่เพียงแค่รสหวานจากน้ำตาลและหนึบนุ่มจากมะพราะ้าวความกรุบกรอบมันของไข่แมงดายังเป็นหัวใจให้เคี้ยวอร่อยขึ้นวันนี้ไข่แมงดาทะเลเชื่อมยังเป็นของกินคุ้นหูคุ้นลิ้นคนบางตะบูน หากตเหลือผู้รู้และสืบทอสดสตรโบราณนี้น้อยลงอ๋อบรรพบุรุษพ่อแม่ทํามาแล้วก็ด็กๆทำกันมาเรื่อยไปกินกันในบ้านนี่แหละทำกันทำกันได้ทุกบ้านนะแต่ว่าคนโบราณก็ตายกันหมดแล้วอะไรหมดแล้วก็เราก็รุ่นลูกก็จํามามั่งอะไรบ้างบางคนก็ทําเป็นบางคนก็ทําไม่เป็นแต่ว่าทําก็ยากเพราะว่าถ้าทําไม่เป็นมันก็จะเป็นเป็นเขาเรียกเป็นขี้มา้าคนสมัยก่อนเขาเรียกมันเป็นพ่น แต่ถ้าทําที่ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันก็จะเหนียวนุ่มอร่อยนุ่มด้วยวัฒนธรรมหรือว่าที่มันเตบิบโตขึ้นเนี่ยคือคนส่วนใหญ่เขาก็จะหาซื้อทานตามบ้านก็จะไม่ค่อยมีคนทําคนทําก็จะมีจะเป็นเฉพาะเก็เฉพาะกลุ่มทั้งคนในก็ยังทานอยู่นะคะคือคนส่วนใหญ่ที่ทไปทํางานต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพเนี่ยพอกลับมาบ้านเนี่ยก็คือก็จะหาทานเพราะคือของที่เคยทานอร่อยอย่างเงี้ยแล้วก็บางครั้งก็จะซื้อฝาก กลับไปแพร่หลายตามจังหวดต่างๆให้ตัวเองไปยู่จะปรุงไข่แมงดาทะเลเชื่อมให้อร่อยไม่เพียงต้องมีฝีมือหากยังต้องมีความรู้และชำนาญเพราะไข่แมงดาทะเลบางชนิดมีพิษหากไม่ระวังอาจเป็นอันตราย ความตั้งใจของชาวบางตะบูนจังหวัดเพชรบุรีนอกจากรักษาสูตรขนมโบราณน,นี้ให้ยังอยู่พัฒนาจนกลายเป็นของดีประจำท้องถิ่นยังหวังถ่ายทอดความรู้และภูมิปัญญาของลูกทะเลให้เป็นที่รู้จักคุณผู้ชมคะพูดว่าหวานอร่อยอย่างเดียวไม่พอนะคะแต่ว่าวานหวานแล้วก็ยังอร่อยกลมกลม่อม เวลาเคี้ยวก็ยังได้กุดกลุดของไข่แมงดาทะเลด้วยค่ะนี่ราคารสอร่อยของไข่แมงดาทะเลเชื่อมนะคะเมนูชาวบ้านที่ยังเป็นทั้งสําหรับชาววังค่ะพูดถึงเป็นของกินพื้นถิ่นของคนริมทะเลนะคะที่พวกเขาก็รู้จักหาสิ่งของที่หากินง่ายมาทําเป็นของกินเล่นแบบนี้ค่ะวันนี้แม้ว่าไข่แมงดาทะเลนั้นจระราคาสูงแล้วก็เริ่มกลายเป็นของหากินยากแล้วนะคะแต่สําหรับการทําเป็นเมนูไข่แมงดาทะเลเชื่อมนี้คนบางตบูลบอกว่าก็ยังคงต้องสาตนต่อกันต่อไปค่ะเพื่อให้เมนูโบราณนี้ยังคงมีให้เราได้ ลิ้มรสกันอยู่นะคะแล้ววันนี้ก็ยังกลายเป็นของฝากของบางตะบูนด้วยค่ะ mm hmm. อีวันรถวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ mm hmm. สวัสดีค่ะ mm hmm.